สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะพบกันอีกแล้วจ้า บ่ได้อยู่สวนหลังบ้านเนี่ยค่ะบัดนี้อยู่เนอเฮือนค่ะ อยู่ในบ้านเด้อ มาค่ะ อากาศมันเป็นอากาศมืดครึ้มสลึมสลัวเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่นี่บัวค่ะต้มกาแฟแล้วก็ อันกินอัน ดื่มมามาเด้อจ้าเด้อมาดื่มกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะ หรือว่ามาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับ Tutaphafan ค่ะ อยู่เนอเฮือนเด้อมื้อนี้หั่น บ่ได้ออกยังบ่ได้ออกข้างนอกเพราะว่าฝนมันตกแข็งอยู่ค่ะ ลมก็เข้ามาพอดีก็เลยอัน เอ้ยก็ยังบ่ได้ออกไปข้างนอกดอกมะ ขอโทษค่ะเดี๋ยวนี้เวียนเดี๋ยวนี้เวลาไอก็เอสนี่ก็บ่ได้เด้อค่ะ ทางเอ้ยนี่ต้องเอาเสื้ออันแบบนี้ค่ะเสื้อแบบนี้ <coughs> แบบนี้ขั้นต้องเฮ็ดแบบนี้ อันนี้เฮาเอ้ยมันอยู่เฮียนผู้เดียวสินะถ้าไปนำอันที่สุมชนก็ไปไอเอามือปัดปากนี่ก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ มันต้อง <coughs> นี่ค่ะ มันเป็นอัน ก็ต้องได้เรียนรู้เนาะค่ะเนาะบางทีอันความเคยชินก็มือปิดปากปั๊บสิเข้ามาเอาอันไอจามใช่ไหมคะแล้วก็ล้างมือค่ะ อัน อันนี้เอ้ยยังบอกไว้เพราะว่าอันมันเป็นกฎทางพี่กันนะ หอม แซ่บค่ะ วันนี้ก็กินกับตัวนี้ค่ะ ขนมก็ไปซื้อมาเมื่อวานนี้ <laughs> แฟนเอ้ยก็บ่นว่าตัวจะซื้อมาหลายแม่แล้ววะฮะ <laughs> ซื้อมาแล้วเฮากินนำได้เฮาก็อ้วนแหละเพิ่นว่าหั่นเพิ่นเพิ่นเว้าดอกค่ะเพิ่นเว้าหยอก นี่ค่ะ ขนมอัน ขนมอันนี้เด้อค่ะ ขนมอันมะพร้าวเด้อค่ะนี่นี่ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ข้างหลังเพิ่นเด้อ ข้างหลัง อันนี้ก็ข้างหน้าค่ะ กระดาษนี่ก็กินได้เนาะค่ะเนาะเพราะกระดาษเพิ่นอันของ อันนั้นอยู่แล้วเพิ่นเพิ่นน่ะกินก็กินค่ะบ่กินมันก็ลอกออกอันนี้ นี่ แต่ว่าถ้ากินได้เพราะว่ามันเป็นอันอันนั้น บ่ได้มีอันตรายค่ะ เป็นธรรมชาติ ขนมมะพร้าวจ้ามากินกับกาแฟดำก็ Tutaphafan นี่บ่ค่ะ ถ้าคนบ่กินลอกออกมันสิเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติหมดค่ะบ่บ่แม่นอันบ่แม่นกระดาษอันนั้นเด้อค่ะ กระดาษอันนี้ กระดาษที่อันนี้นี่ หอมปากขนาด อู้มันเหิงแล้วเนี่ยค่ะนี่เอามันนี่ก็ เอากาพี่กาแฟดำกับอันเอ้ยกินกาแฟดำกับขนมมะพร้าวเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะหน้าตาขนมมะพร้าวมันจะเป็นแบบนี้แซ่บค่ะหอม อันนี้ข้างหลังเพิ่น อ่ะ อันนี้ก็ วางบ่ค่ะเพราะมันเหิงแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า